ความอยากหมดเลยเห็นนะอ่าอย่างเงี้ย ถ้าวางเวทนาตัณหาดับเลย ใช่ไหม เวลามองอะไรไปแล้วพยายามอุเบกขาหมดเนี่ย ไม่ได้ซื้อหรอกเดินห้างนี่ <laughs> นะ วางจิตเป็นอุเบกขาจ้ะความอยากหมดไปเลย ดังนั้นนี้เป็นลำดับเหตุ ในอาการจิตมนุษย์ทุกคนในโลกเป็นหมด โยมรู้แค่นี้รู้อริยสัจแล้วเนี่ยเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเนี่ยเมื่อผัสสะมีเวทนาจะมี ผัสสะคือธรรมอันเป็นเหตุ และเวทนาคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ โสดาบันคุณธรรมอย่างหนึ่งคือรู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ อ่า รู้ว่าเวทนาเกิดมาแต่เหตุคือผัสสะ ไม่ใช่เวทนาสุขทุกข์ของฉันเกิดจากผีบันดาลเทพบันดาลต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์บันดาล โสดาบันไม่เชื่อ นะ ดังนั้นใครละความเห็นผิดตรงนี้ไปได้ นะ แลกกับโสดาบันโยมเอาไหมล่ะ อ่า ใช่ไหม